เอ้ย โอ้โหเจอกัน
เราจะไปไหนกันฮะ
เราจะไปส่งนักกีฬาครับผม กีฬาประเภทอะไรเนี่ย เดี๋ยว <laughs> ยังยังมึนๆ
เฮ้ยดูเวลาก่อนเราต้องโชว์เวลาก่อนสิว่าฮะทีตอนนี้เกือบตีหนึ่งแล้วนะ
ต้องโชว์
ใช่ไหมเห็นไหม
สายข่าวเออตัวเบาเท่าขนนกไปได้ทุกที่ที่บอสต้องการ
บอสบอสคือใคร
ไม่รู้ละ บอส
อ่าตอนนี้เราไปส่ง ยู ยี่สิบเอ็ด นะฮะไปเล่นชิงแชมป์โลกนะครับผู้ชายครับ
อยู่ที่เป็นผู้ชาย ไปเล่นที่ไหนครับไปเล่นที่ไหน
ที่บาห์เรนครับผมผมว่าเขาออกมาตอนตีหนึ่งเที่ยงคืนครึ่งทำไมเขาถึงก่อนเราวะ
ก็
ไปครับไปครับด้วย เฮ้ยสุดยอดพานุพงศ์ สวัสดีจ้ะน้องวิก สวัสดีครับพี่เพชร สวัสดีสวัสดี คนสวยต้องมาสุดท้าย
เสร็จก็มา
ยอดเลยพี่นี่ขยันทำงานจริงเลย
ไม่ได้สายวอลเล่เราต้องเต็มที่
กระเป๋าเกินแล้วเนี่ย
อ๋อ
ข้าวสารด้วย
อ่าไปดูไปดูกัน
มีข้าวสารด้วยเหรอ
ข้าวสารอาหารแห้ง เขามีข้าวบัสมาตีไม่ใช่เหรอแถวนั้น
โอ้โหข้าวสารข้าวสารกี่ถุงวะเนี่ย
หม้อหุงข้าวพร้อมแล้วที่นี่
โอ้
หม้อหุงข้าวพร้อมเลย
กลัวไม่มีข้าวกิน
อุ้ย
ไม่มีใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยววะ
ข้าวสารสามถุง
ถ้าเขาเอาไปไม่ได้ทำไงเนี่ยเอากลับ
เราก็ต้องเอากลับไปหุงกินเอง
อ๋อเราจะได้ข้าวกลับไปเป็น
ใช่
ของของฝาก
เป็นของขวัญของฝากเป็นนักกีฬาแต่คือจะบอกว่าเขามีประสบการณ์แล้วไงทีมนี้เขาเคยไปมาปีที่แล้วแล้วไง
อ่า
พวกทีมงานสตาฟเขาคงรู้ว่าที่โน่นอาจจะมีอะไรหรือไม่มีอะไรหรือเขาขาดอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเตรียมเผื่อไว้
แต่ข้าวสารต้องฝั่งบาเลนเขาขาดเหรอ
ไม่รู้ไงเดี๋ยวต้องถามเดี๋ยวต้องถามว่าทำไมเอาข้าวสารไปด้วย <laughs> รู้รู้ก็มี
คนไทยนี่ขาดข้าวไม่ได้ชอบตอนถ่ายอันนี้เลยนะมาม่งมาม่านะ
อ๋อ อ๋อเออไอ้มาม่าเป็นเรื่องปกติที่ก็ต้องเตรียมอยู่แล้ว
แต่ข้าวน่าจะเห็นอยู่นิดนึงอ่าน้อง
เออแสดงว่าข้าวบาสมาตีอาจจะไม่โดนใจ
อ่าน้องเขาอาจจะไม่เคยกิน
เออ เฮ้ยแต่ผมชอบนะทำไมผมชอบอ่ะ
อ่าก็แล้วแต่คนแล้วแต่คนเลย
เออพี่ชอบไม่เคยกินใช่ไหม
กินว่าข้าวที่ไหนอาจจะแบบว่าเราอร่อยที่สุดแต่บางทีถ้าไปเปิดโลกบางทีอาจจะแบบ
อาจอาจจะชอบเสาให้
อ่าใช่ไหม อาจจะ <laughs> ขอให้ก็มา
ก็ไม่รู้ไงคือผมผมผมลองบัสมาตีแล้วผมรู้สึกว่าผมชอบไงรู้สึกว่า
อืม อ๋อบางทีต้องกินกับพวกแกงมัสมั่นไหมหรือว่าแกงแกงที่เครื่องเทศอ๋อเหรอ
ใช่ใช่ กินปกติก็ได้ผมยังอยากเอามากินกับพวกแบบ
ข้าวมันไก่
ใช่อยากเอามาทำเป็นข้าวแต่คือรสชาติของมันมันก็จะแนวออกแนวมันๆอยู่แล้วด้วยเพราะมันเป็นข้าวของโซนเขากินกับแกงอยู่แล้ว
ใช่ไหม อ่า อือฮึ
รสชาติมันจะมันๆอยู่แล้ว
เออเอามาขายดิป่ะวะดีไหม
บ้านเรามีมีขายเยอะมีขายเยอะส่วนใหญ่ก็มีขายเยอะอยู่แล้วแต่รู้สึกว่า
ข้าวมันไก่มัสปตีเนี่ยเหรอ
เขาจะเป็นข้าวหมกเขาจะเป็นข้าวหมกใช่ไหมโบกัสพี่ถามหน่อยดิ
เออ
ปีที่แล้ว หมายถึงว่ามีข้าวกินไหม
มันมันมันไม่ใช่ข้าวพี่มันเป็นเป็นแป้งที่มันตัดมาคล้ายๆข้าว
ไม่ใช่ข้าวใช่ไหม
ไม่ใช่
เอาเลย
อ๋อไม่น่าถึงเอาข้าวมาเยอะนะ
เออถึงว่าเอาข้าวกันไปเยอะมาก
ใช่ปีนี้เอาข้าวไปเยอะเลย
แล้วได้เอาไปป่ะเมื่อกี้ได้เอาไปป่ะ
เอาไป
ผ่านนะผ่านเมื่อกี้เห็นค้นกันใหญ่เลย
ผ่าน แยก
อ่า
แบ่งกันสรุปอ๋อสรุปไม่ใช่ข้าวใช่ไหมหรือยังไง
ไม่ใช่ข้าว
ไม่ใช่ข้าวเลย
แป้งแบบคล้ายๆโรตีหรือมั้ยใช่ไหม
ใช่เหมือนแป้งโรตี
อ๋อแล้วพวกว่ามัสตีเขาไม่มีเหรอ
ข้าวบัสมาตีมีไหม
ข้าวข้าวข้าว
มี
มีใช่ไหม
แหลม
มีใช่ไหมแต่ว่าไม่โดนใจ
ใช่
ๆเหรอ
ไม่สู้ข้าวเมืองไทยหรอก
<laughs> โอเคโอเคขอบคุณมากครับ
อาจจะ
คนสวย
อ่า
ฝากเชียร์ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้
อยู่ใน
ให้หญิงหญิงไทยจาก
หญิงไทย
ชายหญิงไทยไปสู้รบต่างประเทศด้วยนะคะ
รอบที่แล้วหนูไปหนูได้ไลน์ใครมาบ้างที่ไปชิงแชมป์โลกอ่ะที่ไปอิหร่านนะ
เราไป มีมีแค่เพื่อน
อ๋อมีแค่เพื่อนใช่ไหม
มีเราเราต้องสร้างมิตรภาพ เพราะเพราะคนไทยเรา friendly
มิตรภาพแล้วเราส่งอะไรให้เขาดูหรือเขาส่งขอขอให้เขาส่งอะไรมาให้ดูไหม
ไม่ได้ขอค่ะเขามีแบบแลกเสื้อกันแลกวัฒนธรรม
ไม่ได้ขอ อ๋อ
ไป
แลกยังไงวะถ้าทำแลกไง
ไปสอนการไหว้ของเขา เขาก็สอนการทักทายของเขาเหมือนกัน ต่างต่างคนต่างแลกวัฒนธรรมกัน
เออ
ใช่เราเราไปเผยแพร่วัฒนธรรม เขาก็เผยแพร่วัฒนธรรมเขาเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่เราจะได้เป็นมิตรภาพกัน
แปลกๆก็พี่รู้สึกแปลกๆ
แปลกๆใช่ปะ
ใช่ <laughs> แปลก
เออ อาจจะมีรับลมคมใน โค้ชชอบด่าแต่กระเทย โค้ชช้าง ด่าด่าแต่หนู
ๆเราก็ต้องแมนแมนเลยเราต้องแมนแมน
เออ ด่าด่าด่าแต่หนู
พี่ผมจะบอกว่า ผมมานั่งพากอยู่แมตช์รอบรองชนะสามศูนย์ใช่ไหม
รอบรองไหนครับ
รอบรองตอนตอนยุคการบินอ่ะ
อ๋อ
สามศูนย์
สามศูนย์ครับ
อ่ารอบรองสามศูนย์ปีปีไหนจำได้ไหมจำปีได้ไหมห้าเก้าหกศูนย์ช่วงนั้นอ่ะ
ห้าเก้าครับ ใช่ครับผม
อ่าใช่ไหมเพราะพี่จำได้เพราะว่าพี่เห็นรอบรองปุ๊บโอ้โหนี่มันโคตรเก่งเลยว่ะ สุดยอดมาก
ครับ
แล้วนี่ตัวมันเริ่มแล้วตอนนี้สุดยอดจริงแต่รอบชิงสองเซตแรกเล่นไม่ออก
อ่า
เซตแรกเซตแรกแพ้ครับ เซตสองชนะ
เอาเซตสองชนะ
เซตสามแพ้ เซตสี่ชนะ
อ่า เออเฉพาะเซตสี่กลับมาช่วงตีตอนท้าย
เซตห้านี่เขานำมาสิบสี่ต่อสิบสอง
อุ้ยจำได้
ใช่ครับ แล้วเราก็พลิกชนะกลับมาเป็นสิบหกต่อสิบสี่ ตอนนั้นผมยังงงมากเลยเฮ้ยชนะได้ไงวะ
นำไปมากแล้วลูกนี้โอ้รับล้น
อ้าว
โอกาสมาแล้วครับ โอ้โหเรียบร้อยแล้วครับแม่พลิกสถานการณ์ได้อย่างยอดเยี่ยมครับบ้านทุ่งเลและปิดโดยคนนี้ครับ ปัญญาบุตรสำริดครับ <laughs> นี่ทุกวันนี้ตัวใหญ่แล้วตัวโตแล้วเออสุดยอดพี่ติดตามตลอดพี่ติดตามเสมอนี่สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ใช่ ครับ
สู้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 
สู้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 
ยัง
รอเชียร์จะรอเชียร์โอ้โห
เต้นที่นู่นนู่นน่ะ
สุดยอดสุดยอดเก่งมากเฮ้ยผมดีใจนะน้องจำผมได้นะ น้องเพชรน้องเพชร
ชื่อใครยังไม่รู้เลยจำไม่ได้ชื่อเสียงเรียงชื่อ
มาจากอัสสัมชัญ
ชื่อเสียงเรียงนามว่า
ชื่อเพชร
เพชร
ปัญญา
เพชรปัญญาอ๋อ
ชื่อปัญญา คนนี้คือแบบเป็น
โอ้นานนานละนานละอาจจะตอนเด็กๆอยู่
เอ่อหลายปีแล้วที่ที่ยุทธยาใช่ปหก แล้วมันจะสูงโดดกับเพื่อนเลยตอนตอนเด็กๆอ่ะเออ
อืม
คือแบบรอบรองชนะสามศูนย์รอบชิงโดนนำไปสองศูนย์
ไม่น่าถึงเอามาสัมภาษณ์
โหนี่คนนี้ของดีเลย
ติดครั้งแรกติดครั้งแรก
เออครั้งแรกเลย
เออเออต้องไปดูนะ
ต้องดูต้องดูฟอร์ม
มีช่องทางอะไรบ้างที่เราจะได้จัดติดตามวอลเลย์ชุดนี้
ไม่รู้
ช่องทางธรรมชาติอีกแล้ว
<laughs> ทางธรรมชาติเดี๋ยวรอดูรอดูแต่น้องเก่งจริงน้องเก่งจริง
โอ้ ใช่ไหม
คือเด็กจากอัสสัมนี่ส่วนใหญ่ฝีมือเขาแบบนี่อยู่แล้ว
อ่ะมาจากอัสสัมนะ
ใช่มาจากอัสสัมมอสก็มาจากอัสสัมเหมือนกันเออไอ้มอสอย่าไปอย่าไปมีเรื่องกับมันดูกล้ามเบิ่มเลย
อ่า เป็นนิมิตหมายดีนะเด็กอัสสัมมา
ใช่ใช่ใช่
นะ
อันนี้เข้ามาถือว่าสุดยอดมาก
อ่ะ
อ่ะเราก็พูดคุยกับน้องๆเสร็จเรียบร้อยนะฮะ
โอ้แต่ละคนเป็นกันเองนะชุดนี้
ใช่ใช่ใช่
เออได้รู้จักหลายคนเลยอีกในหลายแง่มุม
เออ
อ่ามีทั้งดาวตบดาว TikTok โอ้เยอะเยอะไปแยะไปหมดเลย
ดาว TikTok อ่ะเรากลับดีกว่าหัวหน้า
อ่ะโอเคได้เวลาแล้ว
ครับผม ไปลุย